วันนี้รู้สึกว่าจะมีสองภาพนะฮะรู้สึกว่าจะมีสองภาพ
คนจากทางบ้านสองภาพ
ครับอ่ะลองดูนะครับว่าใครได้เริ่มเล่นก่อนนะครับเอาละพร้อมแล้วลุย อ่าภาพไหนครับหนึ่งสองสามสี่ห้าภาพไหนดีครับ
ห้าครับ
ภาพหมายเลขห้า ภาพหมายเลขห้า
เป็นภาพมาจากโอ้ยพวกเราเอง
อ๋อใครครับ
คุณดวงใจมานะสวัสดิ์กรุงเทพครับ โชค
ภาพภาพนี้สามพยางค์คุณพลครับมีสามพยางค์ แต่ว่าอะไรอยู่ตรงไหนเราไม่ทราบนะครับดูจากภาพเอาเลยแล้วกันคนนี้ก็บอกว่านี่ภาพสับปะรดมังคุดแล้วก็แตงโม ถ่ายมีขนาดเล็กลง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ และภาพที่คุณถือ อ๋อ ภาพนี้ถ่ายเท่าแบบเลยอืมภาพนี้มันเป็นยังไงอ่า ภาพของอะไรสามพยางค์ครับพร้อมแล้วเริ่มครับ
ท้อแท้
ท้อพยางค์สุดท้ายท้อพยางค์สุดท้ายมีสามพยางค์อะไรท้ออะไรท้อ
ถ่ายท้อซีหลอกท้อ
หมดเวลาหมดเวลา ซีหรอกท้อ ซีหรอกท้อ มันอาจจะเป็นภาษาจีน หรือว่าเป็นภาษาเกาหลี
ไม่ใช่
ซีหลอกท้อ
ซีหลอกท้อไม่ใช่เขาเห็นตัวซีหลอกนี่มั้ง
ไม่มีคำว่าท้อคำเดียวครับเป็นคำไทยด้วยคำนี้คำไทยนะฮะ พร้อมนะครับคุณต่อหน้าตาได้แล้วมั่นใจเหลือเกิน พร้อมแล้วเริ่มครับ
เอายังไม่
ท้อเท่าท้อ
ไม่ไม่ไม่ เท่าเท่ามันเป็นยังไง
เหมือนเหมือนเหมือน
ไม่หมดเลยทำไม คุณนกนั่งนึกไปแล้วเริ่มนั่งทางในแล้วไม่ดูภาพแล้วครับขณะนี้ดูดวงไฟ สักพักจะบิน พร้อมนะครับพร้อมแล้วเริ่มนี่ครับว่าท้อท้อไปยังสุดท้ายแล้ว
ขยายขยายไอ้
ไม่ใช่ขยายไม่ใช่ขยาย
ถ่ายท้อท้อ
ไม่ใช่ไม่ใช่ขยายเท่าท้อ หมดเวลา เขาบอกว่าถ่ายเท่าท้อไม่ใช่อยู่แต่ คนอันนี้เขาบอกภาพภาพพวกนี้ถ่ายให้มีขนาดเล็กลงนะฮะเล็กลงเนี่ยเขาเรียกอะไรแต่ว่า ไอ้รูปท้อเนี่ย เท่าเดิมอ่ะพร้อมแล้วเริ่มครับ
อย่าย่อท้อ
ไม่ใช่อย่าไม่ใช่อย่ามีคำว่าย่อ
ไม่ย่อท้อ
ฮะ
ไม่ย่อท้อ
ไม่ คำนี้ไม่ย่อท้อนี่หมายความว่าเราต้องต่อสู้ไปเจออุปสรรคอะไรเราก็ไม่ย่อท้อนะฮะถูกต้องหนึ่งคำหนึ่งคะแนน ก็นี่นะคุณนกก็ได้แล้วคุณต่อได้แล้วเหมือนกันนะฮะได้แล้วเหมือนกันอ้าวภาพที่สองยังพอตีตื้นขึ้นมาได้ตอนนี้นักศึกษาปริญญาโทจากโอคลาโฮมาซิตี้นำไปแล้วหนึ่งนะครับ คุณน้องพร้อมนะครับพร้อมแล้วลุย โอเคเอาล่ะคุณต่อได้นะครับภาพไหนดีหนึ่งสองสามสี่ ภาพหมายเลขสองหมายเลขสองหมายเลขสอง
หมายเลขสองนะ
ครับ โอ้โหภาพนี้
เป็นภาพโอ้ยพวกเราเอง
พวกเราเองอันนี้พวกเราเองแน่นอน สองพยางค์เขาทำอะไรกันอยู่ง่ายมากเลยภาพนี้ เขาทำอะไรอยู่ตรงไหนเนี่ยอ่าพร้อมแล้วเริ่มครับ
รอท่าครับ
รอมีคำว่ารอ
รอเรือ
รออะไร
รอเรือ
พูดติดกัน
รอ รอเรือ
รอเรือ
ติดกันบอกรอเรือรอเรือโอ้อะไรกัน
ไม่เป็น
อ๋อได้เล้ย
ได้อยู่แล ว รอเรือนี่ก็อยู่ที่ท่าน้ำอยู่ที่ท่าน้ำนะฮะเขารอทำเขาทำอะไรอยู่คือเขารอให้เรือมานะครับรอเรือก็เป็นอักษรหนึ่งของของไทยนะครับหนึ่งคำหนึ่งคะแนน พยัญชนะไทยนั่นเองรอเรือคำที่สามใครจะเริ่มก่อนพร้อมแล้วลุย คุณพลครับหนึ่งสามหรือสี่คำไหนดี
เป็นภาพ
โอ
เป็นภาพมาจากพวกเราอีกแล้ว
้ ง่ายเหลือเกินคำนี้สองพยางค์เองครับไอ้ตัวนี้มันทำอะไรพร้อมแล้วเริ่มครับ
ยักษ์ต้นไม้มอง
ไม่ใช่ไม่ต้นไม้มันเป็นอะไร
กำ
กำที่คำว่ากำ
พืช กำพืช
กำ ไอ้ตัวนี้มันกำพืชเห็นไหมกำพืชเนี่ย ขออนุญาตดูโพยนิดนึงกำพืชเทือกเขาเผ่าพันธุ์ เช่นรู้กำพืชอ๋อใครเป็นยังไง รู้เลยว่ากำพืชเป็นยังไง
โอ้โห
กำพืชแกน่ะอะไรอย่างเงี้ย
ไม่เกี่ยวกับยักษ์เลย
ส่วนใหญ่จะออกเป็นกำพืชคือยักษ์ตัวเนี้ยมันมันกำมันไอ้พวกที่เป็นสัตว์มันแบอยู่แต่พืชมันจะกำกำพืชครับถูกต้องสองคำสองคะแนน เข้ารอบนะครับเข้ารอบนะครับมา โอ้โหคุณพลนี่
ยังไม่ได้เล่นเลย
ไม่ใช่หนูยังไม่ได้เล่น
เอ้า
นี่ตั้งแต่นั้นมาคุณนกเพิ่งทายไปคำเดียวใช่ไหมเพิ่งทายไปครั้งเดียวเองนะฮะภาพนี้คุณนกต้องพยายามทำให้ได้นะครับคุณต่อถ้าเกิดคุณได้อันนี้เข้ารอบเลยนะครับพร้อมพร้อมแล้วลุย โอ้ เอ๊ะของคุณนกเขาเสียเปล่าไม่รู้เนี่ยโอ้โหกระทืบไม่ติดดีเลยนะฮะคุณต่ออีกแล้ว
นั่นน่ะสิสงสัยต้องเสียแน่เลย
สามนาที
เลิกแล้ว
อ๋อ
เลิกครับเลิกได้
เป็นภาพมาจากคุณประนตวนิชาโสพลกรุงเทพ
อ่าภาพนี้ก็โอ้โห สี่พยางค์นี่ใครไม่รู้เนี่ย เดี๋ยวก็จมน้ำตายหรอกคนนี้บอกนะฮะแล้วคนนี้จะพาไปไหนเนี่ยคนนี้บอกว่ายน้ำไม่เป็นนี่หว่าผมบอกใบ้ให้นิดนึงแล้วกันคนนี้คือคนที่เพิ่งเข้ารอบไปเมื่อกี้เนี่ยพร้อมแล้ว เริ่มครับ
คน
พลพลพยางค์ที่สองเขาทำอะไรพลเขาทำ
ยก ยกพลขึ้นบก
ยกคนขึ้น โอ้โห อันนี้ต้องบอกใบให้นิดนึงนะครับว่าเขาเป็นใครนะครับเพราะว่ามีตัวเจ้าตัวเข้าไปแล้วโอเคยกพลเมื่อกี้เขาอยู่ในน้ำคุณพลอยู่ในน้ำเรายกคุณพลขึ้นบกยกพลขึ้นบกนี่ก็คือเป็นกิจกรรมของทหาร
ทหาร
ใช่ครับ
อะไรอย่างนี้นะครับเวลาจะบุกเข้าโจมตีประเทศที่อยู่ติดติดทางน้ำอ่ายกพลขึ้นบกครับผมดีใจนะดูเนี่ยเข้ารอบดีใจ
เกือบแย่
เกือบแย่โอเคแล้วก็เอาเข้ารอบไปก่อนสองคำสองคะแนนคุณต่อมา ขอบคุณครับเชิญครับคุณนกกลับด้านนี้ จริงๆวันนี้ไม่ใช่ความผิดคุณนกเลยนะ
เป็นความผิดของใครครับ
กระทืบไม่ได้เท่านั้นเองจริงคำวันนี้ค่อนข้าง
มันเสียมันเสีย
คำค่อนข้างง่ายนะฮะ
ใช่
เราจะไปพูดถึงปุ่มดีกว่าบอกว่ากระทืบไม่ได้เดี๋ยวเขาเขาโมโหมากระทืบเราอีกซวย
อะยังไงปลอบใจไปก่อนแล้วกัน
ไม่เป็นไรนะคุณนกมาไม่มาเปล่าอยู่แล้วแหละ
ครับ
ทางรายการเวทีทองก็มอบทองคำให้คุณนกหนึ่งบาทครับ
หนึ่งบาท